ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณวันนี้ ผู้พูดเองก็มีโอกาสน้อม พิจารณาเรื่องกิจกรรมการบวช พระกันณ สถานที่ อำเภอปะไข่นะครับ ผู้พูดเองก็น้อม นะถึงเรื่อง การทำฝันนาค ก็จะทำให้เราได้ดู ว่าการที่ มีบุตรชายจะได้บวช จะเป็นผู้ที่มีความรู้สามารถเดินทางสู่การทำหน้าที่ ต่างๆนั้น ก็จะทำให้เราได้น้อมถึงคุณค่าของมารดา ซึ่งอุ้มท้องนะครับ ลูกมาหลายเดือนนะครับ ได้น้อยก็9 เดือนประมาณนี้ แต่สิ่งที่เห็นคุณค่าของคุณแม่คุณพ่อเนี่ยนะครับที่ เราได้น้อมสู่พิธีกรรมในการบวชจากได้ยินได้ฟัง หมอทำฝันเนี่ยนะได้ อธิบายความ ให้พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน แต่สำหรับตัวผู้พูดเอง ก็ขอน้อม พฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่ ผู้ให้บังเกิดเกล้านะผู้เป็นนาคหรือผู้ที่จะเป็นภิกษุต่อไป การที่เราได้เท้าความหลังสมัยอดีตกันและก็มาเล่าสู่กันฟังให้ พวกเราได้ยิน <coughs> ได้ฟัง <coughs> นะครับ ว่าทำไมเราจะต้องเทิดทูนคุณแม่คุณพ่อเนี่ยนะครับ ด้วยเหตุของคน ที่มีจิตสำนึกนะครับการที่ จะ เรียกว่าอุ้มท้อง ลูกจะเป็นหญิงเป็นชายก็ยังไม่ทราบสมัยอดีตนั้น เราจะเห็นนะครับการแพ้ท้องของคุณแม่นั้น บางทีก็อดนะฮะ อดอาหารกินไม่ได้นะครับ หน้าตาซีดเศร้าหมองนะครับ เป็นไข้ไม่สบาย สารพัดที่ อาการแพ้ของคุณแม่ต่อบุตรที่อยู่ในครรภ์ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณพ่อก็พยายามไขว่คว้าหาสิ่งที่อำนวยความสะดวก ให้แม่และลูกนั้นปลอดภัย <coughs> นะครับ อะไรก็ได้ที่สามารถจัดหาจัดทำสมัยโบราณเนี่ยนะครับ การเดินทางเนี่ยนะจากท้องที่หมู่บ้านหนึ่งไปท้องที่หมู่บ้านหนึ่ง นั้นต้องใช้เดินนะครับไม่สามารถจะมี ยานพาหนะเนี่ยนะครับมาใช้บริการกันเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ จะมืดค่ำดึกดื่นแค่ไหนเนี่ยก็ต้อง จัดสรรจัดหาทยานสู่การ ที่แพ้ท้องนั้นต้องการ คนคุณแม่แพ้ท้องที่ต้องการ จะไปกิน มะม่วงมะยมอะไรก็ตามที่ปรารถนาจะกินก็ต้องไปไฟฟ้า เพื่อจะมาแก้ไขความเวทนาของคุณแม่ <coughs> นะครับ เหล่านี้จะเห็นว่า ความลำบากยากเข็ญเนี่ย 8-9 เดือนที่ต้องอุ้มท้องอยู่นั้น ใช่ไหมก็ไม่สะดวกคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็มีอุปสรรคในการเลี้ยงชีพ เหล่านี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะฮะ คนโบราณสมัยก่อนโน้น จึงมีความซาบซึ้ง ในการที่จะเห็นลูก ของท่านนั้นได้บวชได้เรียนได้ศึกษาหาความรู้ เรื่องศีลธรรมต่างๆเรื่องคุณธรรม และก็มอบหมายสิ่งที่ดีงามให้ลูกนั้น เป็นผู้ที่เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ต่างๆก็ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ที่จะทำภารกิจ เรื่องเป็นภิกษุก็ดีนะครับ อาจจะเป็นฆราวาสออกมาแล้วสึกมาแล้วจะได้ทำหน้าที่ผู้นำ สังคมจะเป็นผู้นำครอบครัวก็จะมีจิตสำนึก รับผิดชอบนะครับ แต่ที่เราได้ดูเนี่ยนะทางคุณหมอทำฝันท่านก็มี ศิลปะในเรื่อง การอบรมการบอกกล่าว ว่าคุณแม่นั้นเจ็บท้องมีอะไรบ้างพบหมอทำแย อย่างนู้นอย่างนี้ แต่สิ่งสาระสำคัญเนี่ยนะ ผู้พูดดูว่าด้วยความรักความหลงความผูกพัน ลูก นะที่มีโอกาสได้เกิดมาเป็นลูก ทั้งที่อยู่ในครรภ์เนี่ย ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ลุ้นกันในเรื่องความปลอดภัย ลุ้นกันในเรื่องชีวิตนั้น จะวางแผนกันอย่างไรในการให้อนาคต ของลูกที่อยู่ในครรภ์ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แหละครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่ ปลูกฝังตั้งแต่อยู่ในครรภ์เนี่ยบางทีบางคนเนี่ยนะครับ ก็เชื่อเหลือเกินหลายท่านหลายคนเนี่ยก็มีโอกาส ได้พูดข้างเดียว นะเอามือไปลูบท้องกันตั้งแต่เดือนแรกเลยเดือนแรกรู้ว่ามีครรภ์เนี่ยนะ มือไปลูบท้องก็ระลึกถึงคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยคุณของปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ บอกกล่าวพูดจากันด้วยจิตอันบริสุทธิ์ที่จะมอบหมาย ให้ลูกเนี่ยอยู่ในครรภ์ เป็นคนดีเห็นไหมนี่สำคัญเลย เพราะว่าจากที่เรามีประสบการณ์แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะ และในที่สุดเนี่ยเชื่อมันเหลือเกินนะฮะมันก็แปลกนะอันนี้เป็นของแปลกที่เรา ต้องพิสูจน์กันเหมือนกันนะครับการที่เราจะสร้างจิตใจสร้างจิตสำนึก นะคุณพ่อคุณแม่ก็เอามือลูบครรภ์เนี่ยนะครับ ลูบไปก็ระลึกถึงคุณงามความดี ในสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆความกตัญญูความ รู้คุณของความดีงามนะครับความเจริญรุ่งเรืองและก็ปลอดภัย ก็จะพูดไปเอามือลูบท้องก็พูดไป นะไอ้หนูนะอยู่ในครรภ์ก็ขอให้ระลึกถึงคุณงามความดี ในพระศรีรัตนตรัยเนี่ยนะครับมีพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ พระธรรมเนี่ยนะให้พวกเรา ทั้งหลายนั้นได้มีการแก้ไขชีวิตกัน นะพระธรรมคำสอนเนี่ยก็สอนทั้ง การใช้ชีวิต เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมงคลต่างๆนะครับ แล้วจะเห็นว่า เมื่อเราน้อมพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการปลูกฝังถ้าหากว่าลูกเกิดมาเป็นชาย ก็ปรารถนาจะให้ บวชเรียนเพื่อศึกษาพระธรรม เรื่องของคุณงามความดีหรือจิตใจที่มี จิตสำนึกในการที่ใช้ชีวิตนะครับไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นเนี่ยแหละครับ เนี่ยจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ตามโบราณที่ได้ดูนะฮะ แต่ผู้พูดเห็นคุณแม่ผู้พูดเนี่ยเวลามีน้องเนี่ยนะ ซึ่งเราเองก็เด็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกัน ว่าท่านก็ทนุถนอมนะครับ ลูกของท่านที่อยู่ในครรภ์เนี่ย นะครับบางทีจะรับประทานอะไรก็ไม่ได้อาเจียน นะครับไม่เหมาะสมกับการที่ ผู้ที่จะเกิดมานั้นนะฮะทำให้เกิดการตอบสนองอาเจียนมาสู่การรับประทานอาหารไม่ได้ นะบางทีอยากกินอะไรของพิสดารเนี่ยนะฮะ ของเปรี้ยวของขมอะไรก็ตามเนี่ยต้องไปจัดไปหาวิ่งเต้นกัน ทั่วทิศทั่วทางนะครับอันนี้ เป็นแต่ละบุคคลนะโบราณเขาจะดู ว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ นะบางทีก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกิน ผัดหมี่อะไรอย่างนี้นะครับก็หากัน ไฟฟ้าโบราณเนี่ยยากนะครับ ถ้าหากบางทีพอได้แตะลิ้นนิดเดียวก็ไม่กินแล้ว นั่นคือคน แพ้ท้องสมัยโบราณ คราวนี้ทำไมต้อง พูดถึงคุณแม่คุณพ่อเนี่ยนะ เป็นผู้ที่มีคุณอันประเสริฐนะครับ โบราณเนี่ยเขาก็มีการให้รู้ว่าการที่ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่นั้น เราจะต้องเข้าใจว่า คุณอันประเสริฐคุณพ่อคุณแม่เปรียบเสมือนนั้นเป็นคุณของพระอรหันต์เลย นะครับพระอรหันต์หมายถึงผู้ที่ปราศจาก อคติต่างๆนะครับกับบุคคลทั่วไป มวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยท่านไม่มีอคติท่านมีแต่ความเมตตา แล้วก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้นเพราะฉะนั้น เราก็จะพูดกันตรงๆว่าคำว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น ก็จะให้ความบริสุทธิ์ใจกับลูก นี่จึงเรียกว่าคุณอันประเสริฐที่ท่านให้ ปรารถนาจะให้ลูกของท่านนั้น เป็นผู้ที่มี หนทางเดินทางไปสู่ความสว่างความ เป็นที่พึ่งตนเอง แล้วก็มีชีวิตที่ปลอดภัยใช่ไหม เพื่อจะสร้างกำลังใจให้ มนุษย์ทั้งหลายหรือลูกนั้น เป็นคนดีให้ได้ นะครับ และเห็นสิ่งเหล่านี้เราก็เห็นสืบทอดกันมานาน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมนะฮะว่าทำไม พุทธบริษัทสี่เราถ้ามีลูกชายแล้ว ก็ปรารถนาจะได้บวชได้เรียนนะครับ นะเพื่อจะเป็นบัณฑิตตัวจริงก็คือเรื่อง รู้จักบาปบุญคุณโทษนะครับ นะไม่มีคำว่าต่อรองนะการที่เราจะบวชเนี่ย ถ้าเราต่อรองอยากได้วัตถุ ภายนอก ก็แสดงว่าเรานั้นไม่ปรารถนาจะได้กุศล จากการได้บวชได้เรียนนะครับ นั้นการที่เราจะให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองเนี่ย เราจะต้องน้อม พื้นฐานเลยนะครับการอ่อนน้อมต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย นะครับท่าน ได้ปลูกฝังมอบหมายให้ ชีวิตเราได้เกิดมา แล้วก็มีโอกาสได้บวชได้เรียนนะครับได้บวชได้เป็นภิกษุ อยู่ในพุทธศาสนาประกอบไปด้วย บุคคลซึ่งสามารถเดินทาง นะสู่ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ถึงการบวช นั่นหมายถึงคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สนับสนุนชีวิตเรา ให้มีความปลอดภัยมาถึงวันนี้ เพราะนั้นคุณประโยชน์หรือคุณอันประเสริฐของคุณพ่อคุณแม่นั้น ท่านลองคิดดูไม่ใช่ของง่ายๆ20 ปีนะครับ อยู่ในครรภ์ด้วยก็21 ปีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการเวลาของการที่ดูแลปลูกฝังประคบประงม ดิ้นรนขนขวายในการที่จะส่ง เสบียงทั้งภายนอกภายในให้ลูกนั้น ด้วยความ ปลอดภัยและก็ด้วย การมีศีลธรรมจึงได้มีโอกาส แนะนำฝากฝังให้ลูกนั้น เดินทางสู่การเป็น ผู้ศึกษาธรรมหรือเป็นภิกษุ ในพุทธศาสนา นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ เห็นคุณพ่อคุณแม่เรายังมีชีวิตอยู่ เราควรจะต้องทดแทนคุณของท่าน เนื่องจากท่านนั้น มีเจตนาอันบริสุทธิ์ต่อลูก อันนี้เป็นเรื่องที่เรา ต้องน้อม มองดูนะครับ เราจะเข้าข้างตัวเองว่าไหนรักเรา เป็นห่วงเป็นใยเราหวังว่าจะให้เรานั้นปลอดภัย แต่ทำไมจึงไม่ตามใจเราใช่ไหมนี่คือคำ ลูกหลานจะมีการต่อรองแบบนี้ <coughs> นะครับ เพราะเหตุว่าสิ่งเหล่านี้ ยังไม่เข้าใจว่าทำไม ท่านจะต้องปรารถนาจะให้เรานั้น มีชีวิตที่ปลอดภัยและเป็นคนดี <coughs> นะครับ เมื่อเราเป็นคนดีมีศีลธรรมเนี่ยนะ เราสร้างเกาะสร้างวิถีชีวิตของเรา จากศีลธรรมนำหน้านี่แหละครับ เราก็จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แล้วก็มีความรู้ ความเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิต อย่างเป็นประโยชน์ต่อตนและรอบข้างต่อสังคมด้วย นะครับจะทำหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยจะเป็นหน้าที่ภิกษุภิกษุณี หรือจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาใช้ชีวิตครองเรือนตามปกติก็ตาม นะครับ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยแต่อดีตสู่ปัจจุบันเราจะเห็นเหมือนกัน ว่าลูกหลานทายาทพี่ป้าน้าอาของเรานะครับ ก็เป็นผู้ที่ศึกษาฝักใฝ่ ในการที่พัฒนาใจพัฒนา กิจการทางกายทางวาจาทางใจ ให้เกิดการสำรวมนะครับ ให้เกิดระลึกถึงชีวิตเราไม่เที่ยง นะบางทีบางคนเนี่ยนะบางคน ได้เวลาจะได้บวชได้เรียนเนี่ย ก็ทำให้ผิดพลาดบกพร่อง นะเกิดสิ่งที่ตัดรอนทำให้ไม่ได้บวชนะครับ ไม่มีโอกาสจะได้ศึกษาพระธรรม นะไม่สามารถจะเข้าถึงการตอบแทนคุณ ของบิดามารดาในการที่ จะเจริญ เขาเรียกกายวาจาใจนะครับ ให้เจริญเข้าถึงศีลสมาธิปัญญา เหล่านี้แหละครับจะต้องสั่งสมไปด้วยคุณงามความดีนะครับ เราต้องเรียนรู้สิ่งที่ได้เห็นได้ยินต่างๆ เขาพูดจากันอย่างไร นะครับการที่เราได้มีโอกาสได้บวชเรียนนั้น ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรา นะท่านคงศึกษาเล่าเรียนมาล่วงหน้าเรา และท่านก็สามารถใช้ชีวิตครองเรือน ด้วยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ใช่ไหม อย่างนี้แหละครับจึงจำเป็นจะต้องมาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังว่า คุณอันประเสริฐของคุณพ่อและคุณแม่นั้น เปรียบเสมือนเป็นพระอรหันต์ของลูก ก็เป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ เพราะท่านต้องอดเปรี้ยวอดหวานอดทน อดออมแล้วก็ ศึกษา แนวทางของการที่จะฝากฝังลูกหลานนั้น ไปพัฒนาแต่ตั้งแต่ภายนอกภายใน นะครับจนมีความเข้าอกเข้าใจในกระแสการใช้ชีวิต ออกมาสู่สังคมต่างๆ และจะมีสรรพนามที่เราเรียกกันยุคใหม่ว่าทิศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนจะเรียกทิศได้เนี่ยนะครับจะต้อง เป็นผู้ที่ถูกฝึกอบรมแล้วก็เรียนรู้ ศีลธรรมไว้แล้วก็สู่ประกอบหน้าที่ด้วยความมีระเบียบวินัย นะครับ มีความขยันมีสร้างความชำนาญ และก็สร้างกำลังใจคือระลึกถึงสิ่งที่เป็นคุณทั้งหลาย เราที่มีโอกาสได้กราบไหว้พระสวดมนต์กันเนี่ยก็เป็นเรื่องของการระลึกถึงคุณ นะครับของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้ธรรม โดยชอบด้วยพระองค์เองเนี่ยนะครับ <coughs> อันนี้พระธรรมเนี่ยก็จะสอนการปลดปล่อย การคลายตัวจากความทุกข์การที่เราต้องวนเวียนสู่การ เกิดแก่เจ็บตายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราน้อมดูอย่างนี้เราจะเห็นคุณค่าของคุณพ่อคุณแม่นั้น ก็มีความปรารถนาประเสริฐกับลูกเหมือนกัน นะครับ จึงให้ลูกไปเรียนรู้หลักเกณฑ์ในพุทธบริษัทสี่เนี่ย มีหน้าที่เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ นี่แหละครับอะไรที่เป็นความดีงาม ความทำให้ลูกมีโอกาสเจริญงอกงามแล้ว คุณพ่อคุณแม่จะเป็นผู้เสียสละให้เต็มที่เต็มกำลัง นี่แหละครับ <coughs> เราต้องมาพูดจากันว่า เอ๊ะทำไม ในการทำฝันนาคทำไมต้องมาพูดเท้าความ กันเรื่อง นะคุณของมารดาหรือบิดานี่นะครับ คุณค่ามี ที่ยากจะกล่าวขาน ว่าทำไมจะต้องเทิดทูนยกย่อง มากมายขนาดนี้ แต่ด้วยความเป็นจริงทุกอย่างนั้นเราต้องพิจารณา ทำไมเรานั้นเป็นลูกถ้าฐานะที่เราเป็นลูกนะครับ เราจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเรานะครับ พยายามสร้างบ้านที่ปลอดภัยพยายามให้อาหารที่มีคุณค่า พยายามชี้นำการใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม และถามว่าความรักหรือความเอาใจใส่ ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ มันก็อดไปเลยตายไปเลยก็มากมายถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ดูคุณธรรมความดีของปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะครับ เราจะไม่มีโอกาส ได้มีวันนี้ได้บวชได้เรียน นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย จะต้องมาทำความเข้าใจกันนะครับ เรื่องชีวิตและพระคุณของบิดามารดา นะทำไมจะต้องเทิดทูนยกย่องเหลือเกิน ตามที่เรา ทราบข่าวหรือทราบประวัติศาสตร์กันเนี่ย ลูกนั้นจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้เสียสละ ในการที่จะนำวัตถุภายนอก นำกำลังใจที่ตัวเองปรารถนาดี มอบหมายให้ลูกนั้นมีระเบียบวินัยมีศีลธรรม และก็ประกอบไปด้วยการพัฒนาตน ให้เกิดที่พึ่งของตน และก็ที่พึ่งของหมู่มนุษยชาติทั้งหลายสืบทอด ต่อๆกันไปด้วย นะลองคิดดูดิอันบริสุทธิ์อย่างนี้ ใครจะคิดให้ได้นอกจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นสัจธรรมของชีวิตถ้าเราไม่ลืม ไม่เข้าข้างตัวเอง เราจะต้องทดแทนตอบแทนคุณอันประเสริฐ ก็คือเป็นคนดีและมีศีลธรรมไม่ประมาทในชีวิต นะครับเราไม่ต้องพบพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะ ไม่ต้องมีอะไรมากแค่ไปกราบเท้าไปขอพร ไปขอเข้ามาลาโทษคุณพ่อคุณแม่ ยามปกตินี่แหละครับที่มีโอกาสนะก่อนจะออกจากบ้านจากเรือน เราก็นอบน้อมสัมมาคารวะ เมื่อเรากลับมาเราก็นอบน้อมคุณงามความดี มากราบสวัสดีเหล่านี้ ถือว่าเป็นบุคคลที่ระลึกในคุณของบิดามารดา นะครับทำให้เกิด การกระทำด้วย บุคคลใดก็ตามเนี่ยถ้ามีความสำนึกคุณของบิดามารดาแล้ว เราจะเห็นความเจริญความสมบูรณ์ ความไม่ตกอับยากไร้นะครับ เพราะด้วยเหตุเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็น บุญกุศลอันบริสุทธิ์ที่จะให้ คุณพ่อคุณแม่นั้น นะมุ่งหวังจะให้ลูกนั้น เจริญแน่นอนอันนี้คือบริสุทธิ์ใจ ใช่ไหมทั้งที่ท่านก็เหน็ดก็เหนื่อยมาเนี่ยก็ตามเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ ที่จะขนขวายนะครับ เพื่อจะให้ลูกนั้นมีความสุขและก็ความปลอดภัย สมปรารถนาจะได้เป็นบวชเป็นภิกษุในวันต่อไป ใช่ไหม นั้นพวกเราทั้งหลายเราต้องมาน้อมอนุโมทนากัน นะครับ ว่าการที่ได้บวชได้เรียน นั้นจะต้องขึ้นกับบุญและวาสนา มิฉะนั้นแล้วเนี่ยโหยากมากนะฮะที่ พวกเราจะมีโอกาสได้บวชได้เรียนกันเนี่ยยากจริงๆ เพราะเนื่องจากภารกิจยุคใหม่ต้องเล่าต้องเรียนต้องประกอบอาชีพเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเหตุที่เรามีโอกาส คุณพ่อคุณแม่จัดนะโอกาสที่ดีให้ ตั้งแต่ ตอนเยาว์วัยแล้วก็มาสู่วัย อาจจะเริ่มหนุ่มฉกรรจ์แบบนี้นะครับ เป็นผลอย่างยิ่งนะถ้าที่ดูเนี่ย ถ้าเรามีการนอบน้อมเนี่ยนะขอขมาลาโทษคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งท่านนั้นเนี่ย มอบหมายสิ่งที่เป็นความดีงามให้ลูกของท่านด้วยความบริสุทธิ์นั่นเอง นะเราจึงต้องมีการ น้อมถึงการเคารพนอบน้อม นะครับโดยเฉพาะนาคเนี่ยนะ เพราะนาคที่จะบวชเนี่ยก็ต้องหาดอกไม้ธูปเทียนกับ พระบูชาพระ กล่าวคำขอขมาลาโทษก็น้ำล้างเท้าบิดามารดาปู่ย่าตายาย ด้วยความเคารพนั่นหมายถึงเราสร้างจิตสำนึกของเรา ให้เกิดความเจริญก้าวหน้า นะครับ ก็เกิดความสง่างามของชีวิต นะครับชีวิตจะมีคุณค่าถ้าเรา เรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นศีลที่เราจะต้องรักษาเนี่ยศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เนี่ยนะเราก็รักษาตามที่เราสมาทานไว้ นะครับหรือเมื่อเราบวชเณรเนี่ยก็ศีล10เราก็สมาทานระมัดระวัง จะบกพร่องผิดพลาดเรื่องการล่วงเกิน ต่อศีล เพราะฉะนั้นพวกเราต้อง ทำความเข้าใจกันนะครับว่า คุณอันประเสริฐนั้น อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราพลิกผันชีวิตของเราเนี่ย ให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้น เมื่อมีคนในสังคมเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยตัวเราซึ่งประกอบไปด้วย การตอบแทนคุณนะครับ ดูแลด้วยความเมตตาความรัก ความเอาใจใส่เหล่านี้ ก็เป็นผลให้เกิดความสำเร็จของชีวิต ทั้งในกระแสโลก และในกระแสธรรมควบคู่กันไปอย่างนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ผู้พูดก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ